เธอนั่นแหละที่ทำให้ฉัน so crazy ไม่เป็นอันจะทำอะไร so lazy 'Cause I think that you just look so fine มองกี่ทีเธอก็ใช่ Don't you know that you're the one that I'm in love? I'm in love. ได้ยินไหม Say
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
แพทริยาอังกฤษค่ะ
หวานซาซ่าค่ะ
น้ำสนาทีค่ะ
พบกับพวกเราสามคนกับรายการ The Ladies ผู้หญิงแถวหน้า
ทุกวันเสาร์นะคะ เวลา 17:30 น.ค่ะ เราจะกลับมาเจอกันเป็นประจำนะคะ วันนี้พิธีกรของเราค่ะ รู้สึกว่าคึกครื้นเป็นพิเศษนะคะ ไม่ได้เลยค่ะ เพราะแขกรับเชิญของเราวันนี้เป็นน้องแองจีก็เลยต้องซ้อมเต้นกันหน่อย
ถูกต้อง โอ้โห เป็นศิลปินนะคะที่เดบิวต์มาใหม่เลยเบอร์แรกของค่าย
ใช่
E29 Music Identity
เราไปชมช่วงแรกของเรากับ Ladies Today ค่ะ
มาค่ะ พี่แคทพี่หวานเราเมาเรื่องนี้กันต้องบอกว่าเป็นกระแสยอดนิยมไปแล้วนะคะสำหรับการทำศัลยกรรม
อืม
เทรนด์ปากกระจับปากเจอบางคนทำประสบความสำเร็จสวยไปเลยนะคะแต่บางคนที่ทำแล้วปากพังมีเยอะมากเหมือนกัน
อืมใช่
เคยเห็นเหมือน
นะคะ
โอ้
ใช
กัน
่
คือบางคนนะมันเหมือนมันลังอะ
ถูก
อืมอืม
แล้วมัน
ต้อง
อืม
เหมือนพูดไม่ค่อยถนัดแล้วอะเป็นอย่างงี้จริงๆพี่แคทคือเราไม่ได้ว่าแต่ว่า
ใช่ค่ะ อ่ะ
เออ
บางคนเราเห็นแล้วมัน
ใช่
เป็นอย่างนั้นจริงๆเคยเจอ
อ่ะเพราะฉะนั้นผู้เชี่ยวชาญนะคะเขาก็ออกมาเตือนเลยว่าใครที่กำลังคิดอยากจะทำศัลยกรรมปากเจอปากกระจับอยู่นะคะ ก็ต้องศึกษาให้ดีดูรีวิวข้อมูลให้ดีด้วยนะคะ
อืม
อย่าไปเชื่อรีวิวตามอินเทอร์เน็ตนะที่บอกว่าทำแล้วสวยภายใน 7 วัน เพราะว่าของดีของถูกเนี่ยไม่มีจริงนะคะ
อืม
จริง
ใช่ เพราะว่าการทำศัลยกรรมเนี่ยมันจะต้องใช้ระยะเวลาในการพักฟื้นเป็นเดือนเนาะกว่า
เป็นเดือนเป็น
ใช
มันจะเข้าที่บางที่แบบเกือบปีก็มีนะคะ
เดือน
แต่สำหรับใครที่บอกว่าเฮ้ยมันถูกนะ อันนี้ดีมาทำซิอะไรเงี้ยถ้าเราเชื่อไปแล้วเนี่ยบางทีก็อาจจะพังได้นะคะคุณผู้ชม
อืม
แล้วก็จะมีหลายคนนะคะที่มาแก้รูปทรงปากเขาบอกว่ามีหลายเคสเลยค่ะพี่แคทพี่หวานที่มาแก้แบบรูปทรงปากเนาะเพราะว่าทำไปแล้วมันพลาดนะคะ
เออมันแก้ยังไงอะ
ก็ต้องมาแก้ไขใช่ไหมคือเขาบอกว่ามันแก้ไขยากมากนะคะ เพราะว่าหลายคนเนี่ยคือเขาตัดเนื้อปากไปแล้ว
ฮะ
ตัดไปเลยค่ะ
ตัดยังไงตัดตรงไหน
คือมีการตัด ตรงริมฝีปากบนนะคะ แล้วก็เย็บติดกับตรงนี้ เหมือนมันยกขึ้นยกขึ้น
ฮะ
เพราะฉะนั้นเขาถึงบอกให้ศึกษาดีๆก่อนนะคะ อย่าไปทำเพราะว่าเนื้อตัดไปแล้วเนี่ยมันเอาเนื้อกลับคืนมาเย็บคืนก็ไม่เหมือนเดิมแล้วนะ แล้วก็มีอีกนะสำหรับใครที่ชอบเย็บมุมปากสองข้างค่ะ เขาก็จะมีเทรนด์ที่ทำให้ปากยิ้มตลอดเวลาสำหรับคนปากคว่ำไง
ฮะ
ทีนี้ก็เลยกลายเป็นเหมือนคนยิ้มตลอดเวลา ทีนี้ทำหน้าเฉยๆ คนก็แบบยิ้มอะไร <laughs>
โอ๊ยสงสาร
แต่ก็บอกว่า 2 เคสเนี่ยค่ะเป็นเคสที่พบเจอเยอะมากที่สุดเลยที่จะมาขอแก้ไขรูปทรงปากกับคุณหมอนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นใครที่กำลังคิดจะไปทำเนี่ยอยากจะให้ศึกษาข้อมูลดีๆก่อน
อุ๊ย
แล้วก็เราไม่ว่าหรอกนะเพราะมันก็เป็นเทรนด์เนาะแต่ว่าอยากให้ศึกษากับผู้เชี่ยวชาญแล้วก็คุณหมอที่แบบว่าเขามีประสบการณ์โดยตรงจริง ๆนะคะ เพราะบางทีใช้ของเถื่อนใช้อะไรไปอย่างเงี้ย่
ค่ะ ใช
เนาะ
แล้วก็ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องดูเหมือนกันว่าสิ่งที่เราทำนี้มันเหมาะสมกับรูปหน้าของเราหรือ
ใช่ค่ะ
ถูก
เปล่าแบบ
เพราะว่าบางทีตอนนี้แบบเทรนด์สายฝอมาแรงเนาะ
อา
แล้วแบบเราแบบหน้าเอเชียอย่างเงี้ยไปแบบโอ้โหปากใหญ่แต่ตาเราเล็กนิดเดียวมันก็
อืม อืม
ไม่เข้าไง
ปรึกษาคุณหมอนั่นแหละดีที่สุด พูดถึงแฟชั่นแบบนี้แล้วเนี่ยนะคะแฟชั่นเทรนด์ของการทำศัลยกรรม
ค่ะ
มาพูดถึงแฟชั่นอีกแนวหนึ่งกันแล้วกันนะคะ เรียกได้ว่าเป็นการปฏิวัติวงการแฟชั่นเลยทีเดียวเลยนะคะ แบรนด์ The Row ล่าสุดนี้นะคะ ก็ได้หยิบรองเท้าแตะมาเป็นไอเทมสำคัญสำหรับฤดูร้อนหรือฤดูใบไม้ผลิ
อืม
เหรอ
ใครจะไปคิดว่ารองเท้าแตะนี้จะเป็นแบบเป็นแฟชั่นขึ้นมาได้
อืม ค่ะ
และแบรนด์ The Row นะคะ อยู่ในการดูแลของ Mary Kate and Ashley Olsen นะคะ
โอ้
เห็นเขาตั้งแต่ baby
ย
ใช
เลยอะ
ใช่ที่เล่น
่
เขาน่ารักมาก
หนังคู่แฝดน่ะ
ใช่ พอโตขึ้นเป็นสาวเนี่ย โอ้โหแฟชั่นนี่คือแบบสุดยอดมาก
สวยมากอืม
สวย
นี่แหละค่ะ เขาเอารองเท้าแตะเนี่ยนะคะ มาเป็นไอเทมสำคัญมากเลย เขาบอกว่ารองเท้าเนี่ยนะคะ มันจะเป็นตัวกำหนดว่าคนที่สวมใส่เนี่ยลุคจะออกมาเป็นแบบไหนเป็นยังไง
อืม
อย่างเช่นว่าเราจะแต่งตัวแบบไหนก็แล้วแต่เราใส่รองเท้าส้นสูงปุ๊บ สามารถที่จะออกงานได้เลย
อ่าใช่
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
จริง
แล้วถ้าเกิดว่าเราใส่เป็น blazer เป็นเสื้อสูทที่แบบดูเป็นทางการนิดนึง
อืม
แต่ใส่รองเท้าผ้าใบ
อ๋อ
มันก็จะดูแบบ casual หน่อยดูแบบ
อืม
ใช่
sport sport เนาะ
ได้
อืม
เอาพี่แคทแล้วอย่างเงี้ยอยากรู้ว่าสมมติว่าแบบบางกฎอะคือเขาจะมีห้ามใส่รองเท้าแตะเข้ามาอย่างเงี้ยแล้วเราใส่แตะแฟชั่นแพงเนี่ยเขาจะให้เข้าไหมคะ
จริงๆแล้วนี่
เออ
เออ
มันก็มีบางที่ที่โอเคนะ
ตอนนี้ใช่ไหม
แต่ต้องรัดส้นนะ
อาจจะเป็นรองเท้าใช่แต่ต้องรัดส้นนิดนึงอะไร
อ๋อ รัดส้น
อืม
อย่างเงี้ยและฝาแฝดคู่นี้นะคะ
อืม
ก็ได้จับรองเท้าแตะนี่ค่ะมาช่วยขับเสน่ห์ของ effortless look ให้ดูเรียบง่ายแบบไม่พยายาม แต่แฝงไปด้วยความพิเศษ แล้วลุค The Row เนี่ยนะคะจะโชว์ออกมาเป็นแฟชั่นโชว์เลยนะคะ สร้างความฮือฮามากเลยค่ะ
ป่ะ
เพราะนางแบบเนี่ยเขาก็จะใส่ blazer oversize แล้วก็ใส่รองเท้าแตะเนี่ยค่ะ
อืม
ราคาก็ไม่
แพงไหมอ่ะ
เอออยากรู้ค่ะ
ค่อนข้างจะไม่ต่ำกว่า 30,000 กันแล้ว
ฮ
โอ
กัน
ะ
้
แต่ว่าอาจจะมีสาวๆ บางคนที่โอ๊ยตายแล้วจะใส่รองเท้าแตะกับชุดแบบนี้เหรอมัน
นั่นสิ
ไม่กล้าอ่ะ The Row เขาก็มีรองเท้าส้นสูงเปิดส้น
ค่ะ
ซึ่งมันก็จะดูไม่อึดอัด มันก็จะดูแบบ
แบบสบาย
casual นิดนึง แต่ก็เป็นรองเท้าส้นสูงได้เหมือนกัน เรียกได้ว่า The Row เนี่ยนะคะเขาก็ทำการบ้านมาเนาะเพราะว่าสมัยนี้มีคนอยากจะแบบแต่งตัวให้มันดูลุคแบบสบายๆอ่ะใส่เสื้อสูทก็ได้ หรือแบบดูเป็นทางการนิดนึง
อืม
แต่พอสวมใส่รองเท้าแตะปุ๊บเนี่ยมันก็ดูแล้วสบายตาเหมือนกันนะ
อืมอยากได้นะก่อนที่จะเก็บเงินไปซื้อรองเท้าแตะ
อืม
ค่ะ
อืม
เก็บเงินไปเที่ยวกันดีกว่า
อ๋อดี
ค่ะ
จะสิ้นปีแล้วเนาะ
เลยค่ะอืม
อืม
ต้องกล่าวคำว่าอันยองอาเซโ
อันยองอา
อ
ย
เซโยไปไหนกันเนี่ยเกาหลีเหรอ
า
แน่นอนอันยองอาเซโยช่วงนี้ตั๋วญี่ปุ่นยังแพงอยู่นะคะเราไปเที่ยวเกาหลีกันดีกว่า
ว้าว ค่ะ ดีค่ะ
แล้วในโซลจริงๆแล้วเนี่ยคนก็เที่ยวบ่อยแล้วที่เที่ยวมันก็อาจจะแบบจำเจถ่าย
อืม
อือฮึ
รูปกันแต่มุมเดิมๆเขาแนะนำว่าใครที่ชอบเส้นทางธรรมชาติอยากแบบว่าไปดูอะไรที่มันเป็นแบบตามหนังเกาหลีอะเวลาที่เขา
อือฮึ
อืม
ไปอะเคยดูไหมเขาไปเกาะเชจูอะ
ค่ะ เคยโอ
อือฮึ
้
เอะอะไรไปเชจูเอะอะไรไปเชจูเชจูเนี่ยนะคะในช่วงนี้เนี่ยจะเป็นช่วงที่สวยมากๆเลยก็เลยอยากจะแนะนำนะคะสำหรับคนที่ชอบธรรมชาติค่ะที่แรกที่จะแนะนำนะคะเมื่อเราเหยียบไปที่เกาะเชจูแล้วเนี่ยแนะนำอุทยานแห่งชาติอัลฮาซานภูเขาไฟที่สูงที่สุดในเกาหลีใต้นะคะ
ใช่ ค่ะ
คือวิวเนี่ยสวยมากแล้วก็ ใครที่ชอบเส้นทางธรรมชาตินะที่นั่นเขาก็มี 7 เส้นทางให้เราได้เลือกกัน
โอ้โฮ
ใช่ เส้นทางแรกนะคะ ก็จะแนะนำโอริม็อกคอสเป็นใบไม้เขาเรียกอะไรใบไม้เปลี่ยนสี
เปลี่ยนส
อ
อ่ะ
ี
า
ใช่จากแดงเป็นส้มเป็นเหลือง
อืม
หลังจากดูใบไม้เปลี่ยนสีเสร็จแล้วนะคะ เราก็ไปชมสถาปัตยกรรมเก่าแก่พันปีกันดีกว่า
ค่ะ
ที่วัดนะคะ ชื่อกวานึมซา ซึ่งอยู่ตีนเขาของภูเขาไฟนะคะ ตรงนี้ก็จะสวยมากก็จะได้อีก feel หนึ่งในการท่องเที่ยวนะคะคุณผู้ชมลองดู
อืมสวยมาก
เขาบอกว่าตรงนี้เนี่ยเป็นเส้นทางธรรมชาติยอดฮิตที่คนชอบมากนะคะ
หนาวไหม
เพราะว่าอากาศอย่างเรารู้เกาหลีหนาวมาก
อืมหนาวมากค่ะ
แต่ตรงนี้เนี่ยคือจะไม่ร้อนเกินไป ไม่หนาวเกินไป
เหรอ
อืม
อากาศดีเวอร์เลยเขา
อ
อืม
บอกนะคะพอออกจากวัดเสร็จแล้วนะคะ
ืม
เราจะไปชมความสมบูรณ์กันที่พื้นป่า 1,100 Highland Ecological Swamp ตรงนี้เนี่ยก็จะเหมาะกับคนที่แบบว่าชอบดูพวกสัตว์ป่าหายากหลาย ๆชนิดนะคะ
อุ๊ย เห
อืมๆๆ
ตรงนี้ก็จะสวยมาก
รอ
แล้วก็
อืม
มีต้นไม้สวย ๆ มีสัตว์ป่าหายาก เราก็ไปดูกันไปซึมซับบรรยากาศ
อุ๊ยอยากไปอะ
สำหรับสายนี่ไงเดินป่า คืออย่างที่บอกนะคุณผู้ชมค่ะ ตรงนั้นก็จะมีสัตว์ป่าหายากหลาย ๆ ชนิด แต่ว่าเขาบอกนิดนึงว่าฟิตร่างกายให้พร้อมเพราะไม่ใช่ทางเดินป่าธรรมดานะคะ
ค่ะ เหรอเป็นไงคะมันชัน
อืม
มันค่อนข้างโหด
เหรอ
โหดใช้ได้อยู่
อืม
<chuckles>
แต่ถ้าไปกับคู่รักแนะนำไปที่ทุ่งหญ้ายูลาเลีย
อื
อืม
โอ้ยตรงนี้คือจะแบบสวยมาก
ม อุ๊ยเอออันนี้เหมือนหนังเกาหลีเลยอะอันเนี้ย
เนาะ
เป็นมุมที่เห็นเกาะเชจูทั้งเกาะเลย
อ
เหรอคะ
ใช่ค่ะ แล้วก็
ืม
เราจะเห็นเป็นแบบต้นไม้นะ ปกคลุมเนินเขา เวลาสะท้อนกับแดดมาจะเป็นแบบสีเงินประกายอากาศด
อา
อืม
ี ถัดจากทุ่งหญ้ายูลาเลียแล้วเมื่อกี้ว่าสวยแล้วใช่ไหม
ค่ะ อืม
อืม
ที่แบบเห็นแบบมุมเกาะเชจูทั้งหมดเลย ไปตรงนี้ดีกว่า
อืม
ทุ่งหญ้ามูลี่สีชมพู
อุ๊ย
ดูในรูปค่ะ
อุ๊ยสวย
สวยมาก
อุ๊ยฟุ้งมาก
สีชม
หน้าหนาวนี้นะคะ ถ้าใครรู้สึกว่าตั๋วญี่ปุ่นยังแพงอยู่นะคะ
ดีมาก
ก็ไปเที่ยวเกาหลีกันได้ไปชมธรรมชาติที่เกาะเชจูนะคะสวยงามมากๆค่ะ
อือฮึ
ดีมากเลยค่ะต้องบอกว่าบางคนหนีจากเมืองเนาะไปโซลบ่อยๆเราก็จะเห็นแบบว่าอุ๊ยตึกราบ้านช่องมันเจ่ริญไปหมดแล้วทีนี้เราหนีไปธรรมชาติแบบนี้บ้างดีมากเลยค่ะ
อืม ใช ใช่ เป็นสาย
แต่ว่าช่วงหน้านะคะพี่แคนพี่หวานเราแต่งตัวมาเต็มขนาดนี้เต้นเข้ารายการมาขนาดนี้เรามีสัมภาษณ์กับน้องแองจี้ทิติ
อืม
อื
ชาค่ะศิลปินเบอร์
ม
อืม
แรกนะคะของค่าย E29 Music Identities เจ้าของเพลง I'm in Love นะคะและล่าสุดเนี่ยนะคะน้องเพิ่งไปร่วมงาน Seoul Fashion Week มาด้วยนะคะต้องบอกว่ากองทัพสื่อมวลชนลั่นชัตเตอร์กันแบบว่าแน่นๆเลยค่ะจะเป็นยังไง
อืม รัวๆๆ
ช่วงหน้าห้ามพลาดค่ะ
ค่ะ